โอ้ทุยโอเคนะสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะซีวีดัดด้วยเลย โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นแมพกระโดดที่โคตร double จะง่ายจะง่าย โอเคครับ ก็ลิงก์แมพอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะโอเค เรามา ทำการเข้าใจในแมพนี้กันเลยนะ ทุยทุยโอเคครับแค่นะก็ผมยังไม่ใช้ผมจะยังไม่ลบ resource pack ไม่ใช่ resource pack ดี texture pack ใช่วะ shader เนี้ยออกนะ ผมจะไม่เอา shader นี้ออกต่อเมื่อผมเบื่อนะ เพราะมันสวยดี โอเคอันคนสร้างแมปSKINZA GAMER นะ โอ้ยไอ้เหี้ยแมลงวัน แมปนี้มีชื่อว่า Jump Sky Jump นะฮะ โกงได้เฮ้อ สำหรับคน กาก กูว่าแล้ว ปรับเป็น normal oh my god ก็ปรับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูหน่อย นะฮะ โอ้โห ปรับสำหรับคนกากนะ ไม่โกงนะฮะ spawn point นะ normal แล้วนี่หว่า เย็บตรงนี้ก็อะไรเนี่ย ด่านหนึ่งกระโดดธรรมดาหูธรรมดา ธรรมดาควยพ่องดิ นี่ เนี่ยบอกเลยดู ดู ดู special มาแล้วเนี่ย จังหวะมา จังหวะมาฮะ อันนี้รัวได้ อันนี้รัวได้ นี่รัวได้ โอเค spawn point นะฮะ checkpoint ได้ปะลองดู checkpoint ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย ไปกดอะไร ไปกดอะไรของผม อยู่ดีๆก็มากด อยู่ดีๆก็มากด จะกดตัว P P S P แล้วก็ A W N P อันนี้ออกไปหน่อยได้ไหม A N T spawn point มีเสียงเพลงอีกแล้วนะ โอ้ย เสียงเพลงตลอดเลย ไม่ต้องมีเสียงเพลงได้ไหม เออ มีเสียงเพลงแล้วนั้นน่ะ เออ โอ้โห เรื่องมากชิบหายเลย ช่องกูเรื่องมากชิบหายเลยนะ อาจจะมีคำหยาบขออภัยนะ โอเค มาแล้วนะ spawn point เรียบร้อยแล้วใช่ไหมไหนดูหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้ว spawn point คุยคุยเอ้ย spawn point แล้ว โอเคครับ ด่านที่สอง ด่านที่สอง อะไรชีวิตแขวนบนเส้นลวด เฮ้ย ชึบ ใครบอกว่าง่าย นั่นไง ไม่เดินตามทางเองนะไอเนี่ย โอ้ย ผมนี่ไม่ชอบคนเดินตามทางนะ เดินแล้วมัน โอ้ย ควยเอ้ยตกตลอดเลย เดี๋ยวทางนี้ทางนี้หันไปทำไมทางนู้น ฮะโอเคเรียบร้อยครับเดินเดินเดิน กดไม่ต้องกดจ้องก็ได้โอ้ ง่ายๆเห็นไหม ใครๆก็ทำได้ เอ้ยเนี่ยโอ้ย ชิป โอเค ไม่ต้องเดินให้เสียเวลานะไอ้นี่กดย่องหน่อย กลัว กู กลัวพอง เอื้อ โอ้ยโอ้ย ถ้าจะแบบนี้นะ ตายเถอะไปตายไป เฮ้ยกดย่องเพื่อกดแล้วกดย่องกดย่องอันยองอันยอง เกือบแล้วเกือบแล้ว กระโดดลงรู อุ้ย เดี๋ยว spawn point แป๊บ spawn POINT นะเผื่อไม่ผ่านอะไรประมาณนั้น กระโดดลงรู โอ้โห บอกเลยไปกระโดดตรงนั้นได้ไหม ไม่ได้ โอเคเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอ้ยเออ เออ เออ โอ้แอปนี้ตัดคลิปไม่ได้ด้วยลืมเลย ลืม เดี๋ยวโอ้โห ต้องเล็งให้ตรงนะฮะ เพิ่ม กระโดดไม่เก่งว่ะ แม่งกับยอดไม่เก่งอยู่เลย พุ่งเลยแบบนี้เลยได้ไหมอุ้ยถึงเมื่อกี้ถึง อย่าเลี้ยวมากอย่าเลี้ยวมาก ตรงไปแบบเนี้ยอ่ะได้ไหมเอ้ยได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะเมื่อกี้ ได้แล้วได้แล้ว ต้องถอยหลังอีกนิดนึงต้องถอยหลังอีกนิดนึงเลยโอเคดีมาก ดีมากไอ้ชาย ฮึบ เยี่ยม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  ไม่โกงนะไม่กากอยู่แล้วไม่กากอยู่แล้ว ยังไม่กาก โอเค เว้ย ฮึบโอเคอึ๊บอึ๊บ ยากว่ะ เป็นแมปที่ฉายาโคตรยากเลยนะ บอกเลยแมปนี้ฉายายากนะฮึบโอ้โห เฮ้ย มันยังไม่ลงรูอีกเหรอเมื่อกี้ฮะพี่นี่อันนี้ตรงรูเลยนะตรงรูแล้วแม่งยังเอาเท้าเหนียบตรงไหนเนี่ยฮะ เอาเท้าไปเหยียบตรงไหนฮะสตีฟมันจะถามคุยเอ้ยถามคุย <laughs> ถามคุยเอ้ยฮึบ ชิบ ด่านนี้เกลียดสุดๆเกลียดโอ้โหเฮียตายกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้โห พอเหอะพอเหอะได้ไหม เออพอเหอะ พอเหอะพอเหอะ พอเหอะโอ้ตายพอ เดี๋ยวครั้งนี้ไม่ได้ game mode เลย ชิป ยุบเฮ้ยไม่ได้ว่ะครั้งหนึ่งดิครั้งหนึ่ง เออโอเค game mode ก็ได้วะ โอ้ยตายมาตั้งหลายรอบควยเอ้ยตายตั้งหลายรอบ ควย falling damage นะ falling damage game mode C โอ้ยฝน ตกอะไร เออเอาไม่ใช่ THER แล้วก็ เคลียร์ เอ้ยเคลียร์โอเคเรียบร้อย เงียบเคลียร์เรียบร้อยแล้วฮิป ชิป ตึ๊บโอเคมาตรงนี้ นะผมจะไม่โกงเยอะนะฮะโอเค แค่นี้นะมาถึงข้างล่างนะ โอเคแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไป อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกอย่าตกแค่นั้นแหละเออขอ อย่าให้มันอย่าตกอ่ะเออ ตกนี่เสียเลยอ่ะเสียใจอ่ะเออ ขึ้นไปโอเคร้อยฮึบโอเคมาแล้วอะไรเนี่ย ด่านที่สี่ ลบอะไรนะลบพิชีวิตจบอุ้ย เดี๋ยว spawn point เลย ครับ ไปแล้ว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  เฮ้ย ชิบไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยโอ้ โหยิงธนูกันรัวๆเลยนะน้องยิงไม่โดนนะเดอะไรเนี่ย ไม่ต้องรีบพ่อหนุ่มด่านที่5ไม่ต้องรีบพ่อหนุ่ม เต็มเลยยายแมงมุมโอ้โห จะอัดกี่นาทีวะเนี่ยครั้งเนี้ยเออ ไปละอึ๊บโอเค ดี คลิปนานเกิน พอเลิกเถอะ อันเนี้ยเลิกอันนี้เลิกเลย อันนี้คลิปนานเกินนะไม่อยากให้คลิปนานไม่อยากให้ท่านชมดูเยอะนะ โอเคมาด่านนี้เลย <gasps> ครับคลิปนานก็เยอะ เดี๋ยวแม่งคลิปนานนะโอเคอะไรนะ โดดลงเลยขอรับ ว้าว spawn point ก่อน spawn point ก่อน มันไม่มีอะไรใช่ไหม เออโดดลงเลยครับขอรับเนี่ยเออ ใช่ไหม ไม่มีอะไรแน่นอนเย็ดตรงน้ำพอดี โอ้หรือว่าไม่ตรงน้ำแคปมาดูกัน ขอบคุณที่เล่นแมป Sky Jump นะครับ อยากให้มีภาค2กดติดตามที่ YouTube สกินซ่านะ แค่ไปกดเขากันได้นะ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ YouTube เขาไว้นะฮะ โอเค หรือใครอยากไม่ หรือใครแบบ อยากค้นหาก็ เดี๋ยวผมให้2อันเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมให้2อันเลย ชื่อช่องกับลิงก์อ่ะเอาไหนก็แน่นะฮะ ท่านชมจะเอาไหนก็แน่ก็ไม่รู้แล้ว โอเคสนี้ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหสูงจริงๆอ้าว มองไม่เห็นเลย ถึงก็มองไม่เห็นเลยนะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย